สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะทรายทำคลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การเงิน แล้วก็การเลี้ยงลูกแบบเรียบง่ายสไตล์มินิมอลนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะทรายก็มีโอกาสนะคะได้ทบทวนหลังวันเกิดมา 3 เดือนแล้วนะคะว่าใน 36 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทรายได้เรียนรู้อะไรบ้าง เพราะปกติช่วงวันเกิดทรายจะแชร์นะคะว่าทรายได้เรียนรู้อะไรบ้าง มีอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างนะคะ แล้ววันนี้ทรายมี 16 ข้อนะคะ เป็นแง่คิดแนวคิดดีๆนะคะ หรือว่าการพัฒนาตัวเองนะคะ ที่ทรายได้เรียนรู้มาแล้วทรายก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ข้อ1นะคะ เป็นเรื่องธรรมดาง่าย basic มากก็คือ การทานอาหารให้ดีให้มีความสมดุล balance นะคะ ทานให้ครบ 5 หมู่ ทานให้เราอิ่มพอดีนะคะ ทุกคน แล้วนอกจากนี้การดื่มน้ำเยอะๆนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ ใครที่แบบง่วงๆนะคะ ไม่รู้ว่าเอ้ยทำอะไรดีกินกาแฟก็ไม่หายนะคะ ลองดื่มน้ำดู บางทีร่างกายเราเนี่ยอาจจะขาดน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทานพวกโปรตีนนะคะ วิตามิน B เพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองนะคะ แล้วก็อย่าลืมทานพวกโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะจะช่วยย่อยอาหารอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งวิธีการทานอาหารที่มีประโยชน์ก็มีมากมายทุกคนสามารถหาได้นะคะ ปกติเราจะไม่ค่อยคิดว่าอาหาร ปกตินะคะ เราจะไม่ค่อยคิดว่าอาหารเนี่ยจะมีอิทธิพลต่ออารมณ์หรืออะไรของเรานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าอาหารเนี่ยมีผลมากนะคะ ถ้าน้ำตาลในเลือดสูงต่ำอะไรเงี้ยก็มีผลกับอารมณ์ของเรานะคะ เราอาจจะวีนได้ง่ายขึ้นถ้าน้ำตาลในเลือดเราต่ำแล้วบางทีถ้าเราทานไม่พอเราก็จะโมโหหิวนะคะ ดังนั้นทานให้พอสมดุลทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ข้อ2นะคะ นอนหลับให้เพียงพอแล้วก็พอดีกับที่ร่างกายของเราต้องการ แล้วก็พยายามที่จะ ตื่นให้เวลาใกล้เคียงกันทุกๆวันนะคะ จะทำให้กิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยง่ายขึ้น เราตื่นง่ายขึ้น แล้วก็เหมือนกับเราจะเริ่มต้นวันได้ง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็มีกำลังที่จะทำงานได้ทั้งวันนะคะ แล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นแม่เนี่ยสำคัญมาก ถ้าเรานอนไม่พอเราจะหงุดหงิด แล้ววันนั้นนะคะ คือเราจะเลี้ยงลูกได้ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะ เราจะอารมณ์เสียง่ายนะคะ <laughs> สองข้อนี้นะคะ เป็นพื้นฐานง่ายๆที่เราทำได้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เรื่องอื่นๆในชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ
ข้อ3นะคะอาจจะใช้เวลานะคะนึก หรือว่าเขียนข้อความไปบอกหรือว่าโทรไปคุยหรือว่าคุยขอบคุณนะคะคนที่ทำให้เราเนี่ยผ่านมาจนถึงทุกวันนี้หรือว่าคนที่ช่วยเหลือเราในด้านต่างๆของชีวิตนะคะอาจจะนานๆทีขอบคุณเขานะคะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความหมายกับเราแล้วก็ทำให้เขารู้ว่าเราเนี่ยซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณที่เขาได้ช่วยเหลือเรามานะคะทุกคนฉันรู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีที่มีคนเหล่านี้ในชีวิตนะคะ
ข้อ4นะคะ ถ้ามีคนทำไม่ดีกับเรา หรือว่าทำได้แย่กว่าที่เราทำให้เขาเราทรายนะคะทรายคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องตอบแทนเขาด้วยสิ่งที่เขาทำกับเราค่ะ แต่ว่าเราควรจะรักษานิสัยดีๆที่เราเคยทำให้กับเขาไว้แล้วก็ทำต่อไปเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีบางทีเราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรแล้วก็หวังผลตอบแทนตลอดเวลานะคะแล้วก็มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะแลกนิสัยดีๆกับเราด้วยนิสัยที่แย่ๆของคนอื่นนะคะทุกคนข้อ5นะคะเราอาจจะมีทุกอย่างในชีวิตได้แต่อาจจะไม่ใช่เวลาเดียวกันค่ะทุกคนอย่างเช่นบางทีทรายเนี่ยรู้สึกว่าฉันอยากจะอยู่เมืองไทยฉันอยากจะทานอาหารไทยนะคะแต่ทรายก็เลือกมาอยู่ที่สกอตแลนด์แล้วดังนั้นทรายก็ควรจะ enjoy สิ่งดีๆที่สกอตแลนด์มี ครอบครัวเพื่อนฝูงและทุกอย่างที่ทรายมีตอนนี้ค่ะควรจะ enjoy แล้วก็เก็บ moment ดีๆนี้ไว้นะคะแล้วก็เห็นค่ากับชีวิตที่เรามีในตอนนี้นะคะข้อ6นะคะถ้ามีคนวิจารณ์เราเราไม่ชอบแต่ว่าเราพยายามที่จะแบบโอ๊ยฉันไม่แคร์ฉันไม่สนถ้าทำได้แล้วเราไม่รู้สึกอะไรแล้วไม่ได้เกิดผลกระทบอะไรกับเราเนี่ยก็ดีนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเวลาที่มีคนวิจารณ์เราแล้วเรารู้สึกรำคาญเนี่ยเราควรจะถามตัวเองก่อนนะคะทุกคนว่าเฮ้ยทำไมฉันถึงรู้สึกรำคาญกับความคิดเห็นนี้หรือว่าเฮ้ยความคิดเห็นเนี่ยจริงหรือเปล่าที่เขาวิจารณ์เราแล้วจริงเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมนะคะถามตัวเองนะคะว่าทำไมคำวิจารณ์ของคนอื่นเนี่ยถึงทำให้เรารำคาญใจและมีอะไรที่เราจะต้องจัดการกับตัวเองไหมกับคำวิจารณ์นี้นะคะ คำวิจารณ์นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าจะไม่ดีทั้งหมดนะคะคำวิจารณ์อาจจะทำให้เราเนี่ยได้ฉุกคิดได้ทบทวนนะคะแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ
Quiet. Move the
โอเค
We'll get some stickers
โอเค
and we'll do another one.
โอเค
Yeah, we also flowers.
ข้อ7นะคะหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าถ้าเธอทำงานเยอะทำงานหนักเธอจะประสบความสำเร็จเธอจะได้ในสิ่งที่เธอควรได้รับนะคะแต่จริงๆแล้วทรายคิดว่าบางทีเรื่องพวกเนี้ยมันก็มีโชคมันก็มีความบังเอิญอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเราทุ่มเทแล้วเราจะประสบความสำเร็จหรือทุกคนจะประสบความสำเร็จทุกคนจะเป็นบิลเกตได้นะคะเพราะบางทีความสำเร็จอะค่ะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเกิดที่ไหนเราเชื้อชาติอะไร เรามาจากครอบครัวแบบไหนแล้วบางทีก็มีขึ้นอยู่กับโชคกับเวลาด้วยนะคะว่าเหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะดูง่ายๆนะคะบางคนทำงานหนักบางคนเป็นชาวสวนหรือว่าบางคน เก็บขยะอย่างเงี้ยเขาก็ทำงานหนักมากๆนะคะทุกคนแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยจากอาชีพที่เขาทำค่ะดังนั้นนะคะทุกคนถ้าเรากำลังทำสิ่งที่เราทำอยู่อาจจะไม่ได้หวือหวาฟู่ฟ้าหรือว่า ได้เงินเดือนสูงเท่าใครแต่ว่าถ้าเรา มีเงินที่จะ support ตัวเองมีเงินที่จะใช้จ่ายไม่ได้รบกวนใครแล้วในแต่ละวันเนี่ยเราก็ตั้งใจทำงานทรายก็คิดว่านั่นก็เป็นสิ่งที่เราประสบความสำเร็จในแบบของเราได้นะคะอาจจะดูธรรมดาแต่ว่า เป็นความสำเร็จที่มาจากตัวเราเองค่ะทุกคนข้อ9นะคะเกี่ยวข้องกับข้อเมื่อกี้ก็คือว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เกิดมาแล้วจะได้เป็นนายกได้เป็นเจฟเบโซสนะคะเราเกิดมาเนี่ยคือบางคนก็อาจจะได้มีโอกาสหรือว่าอยากที่จะทำหน้าที่ยิ่งใหญ่หน้าที่สูงๆหน้าที่เปลี่ยนโลกแต่บางคนเกิดมาก็อาจจะ
มีหน้าที่แล้วก็ได้ใช้ชีวิตเรียบง่ายธรรมดา ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรอะค่ะทุกคน
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไม่ได้นะคะ อย่าน้อยใจในสถานะของตัวเองนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยอาจจะไม่เท่าคนอื่นนะคะ แค่ให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเราตั้งใจทำดีที่สุด แล้วเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำอาจจะไม่ได้มีความสุขทุกวัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทุกข์มากกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ แล้วเราก็ joy enjoy มีชีวิตได้อย่างไม่ต้องเดือดร้อนใครนะคะ ข้อ 10 นะคะไม่มีใครจะมีความสุขไปทุกวัน ไม่มีใครจะมีชีวิตที่ perfect ได้ทุกวันหรอกค่ะทุกคน ชีวิตคนเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราคนเดียว ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ อย่างรอบ ๆ ตัวด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้บางทีก็อาจจะทำให้เราผิดหวังเสียใจ หรือว่าสิ่งที่เราทำด้วยตัวของเราเองบางทีก็อาจจะทำให้เราเสียใจผิดหวัง คือการใช้ชีวิตเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องเจออุปสรรคนะคะ แต่เวลามีปัญหาอะไร เราเสียใจได้เราโวยวายได้ แต่อย่าโวยวายมากเกินไป แล้วก็โทษตัวเองมากไป หรือว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในโลกนะคะ ทุกคน คนเราทุกคนนะคะต้องเจออุปสรรคต้องเจอสิ่งที่เราไม่พอใจ สิ่งที่เราไม่อยากได้ตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เจอสิ่งพวกนี้เราก็จะไม่เติบโต เราก็จะไม่รู้จักการเห็นใจคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะไม่ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเนี่ย มันมีหลายด้านนะ แล้วก็ไม่ได้เรียนรู้ที่จะฝึกให้ตัวเองแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตนะคะ เวลาที่เรามีปัญหาค่ะทุกคนก็คือเรายังไม่เข้าใจปัญหานั้น แล้วเรายังหาทางแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีปัญหาให้หันหน้าเผชิญกับปัญหานะคะ แล้วก็ให้พยายามนะคะที่จะหาทางแก้ไขปัญหา เพราะว่าปัญหาทุกอย่างค่ะมีทางออก แต่อาจจะต้องใช้เวลา แล้วเราเนี่ยอาจจะต้องหาข้อมูลว่าถ้าเกิดเรื่องแบบเนี้ยต้องแก้ปัญหายังไง แล้วถ้าเราทำเองไม่ได้ เราก็ควรจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องอาย หรือว่ารู้สึกว่าเราเป็นคนแย่ หรือว่าเราเป็นคนขี้แพ้ที่จะต้องมาขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ ทุกคน การที่เราจะเติบโตเป็นคนคนหนึ่งเนี่ย มีคนหลายคนที่จะต้องมาช่วยเรานะคะ แล้วเราก็ช่วยคนอื่นด้วย ดังนั้นเนี่ยอย่าอายที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ เวลาที่เรามีปัญหา แล้วไซก็เชื่อนะคะ แล้วก็ผ่านมาด้วยตัวเองว่าเวลาที่เราเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไร แล้วเราผ่านมันมาได้ จะทำให้เราเติบโตไปอีกก้าวนึง แล้วถ้าบางทีมีคนอื่นที่เจอเรื่องราวคล้ายๆกับเรา เราอาจจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ ข้อ 11 นะคะ เราอยากเก่งอะไร เราอยากพัฒนาอะไร เราจะต้องพยายามที่จะฝึกฝนใช้เวลาอดทนนะคะ มีพี่คนหนึ่งนะคะ เขาบอกทรายว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่งเลย แต่พี่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบและพร้อมที่จะเรียนรู้ แล้วก็พร้อมที่จะรับคำติชมแล้วก็กล้าที่จะกลับไปอธิบายตัวเองกับ คนที่เขาถามคำถามแล้วพี่คนนั้นเขาไม่รู้นะคะ แล้วพี่คนนี้ก็อดทนมาตลอดนะคะ ทำงานจนกระทั่งชำนาญเก่งขึ้นมา ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็ถือว่า การที่เราจะเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราก็จะต้องฝึกอดทนผ่านอะไรหลายๆอย่างนะและแนวคิดอีกอย่างหนึ่งในข้อนี้นะคะก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเป็น the best หรือเป็นคนที่ดีที่สุดแต่เราสามารถที่จะพัฒนาทีละเล็กทีละน้อยในแต่ละวันเพื่อทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้นะคะทุกคนข้อ12นะคะอยากทำอะไรอยากได้อะไรตั้งเป้าหมายคุยอย่างเดียวไม่พอค่ะทุกคนเราต้องลงมือทำนะคะถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ยเราก็ไม่ได้พยายามใช่ไหมคะทุกคนมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเราก็จะไม่เก่งขึ้นเราไม่มีโอกาสนะคะทุกคนถ้าเราไม่เริ่มทำเราแค่คุยนะคะถ้าเรากลัวที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่างนะคะก็เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนคะคนเราควรจะทำอะไรที่เรารู้สึกกลัวอาจจะเสี่ยงนิดนึงเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวต่อไปพัฒนาต่อไปเป็นคนที่ดีขึ้นในเวอร์ชันของตัวเองนะคะเราอาจจะลองทำสัก6เดือนสักปีนึงสัก2ปีไม่ได้มีใครบอกว่าเราจะต้องทำเป็น10ปีอะค่ะทุกคนถ้ามันทำแล้วมันไม่ดีเลยไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แนวฉันนะคะแล้ววันหนึ่งถ้าเราได้เริ่มทำจริงๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกประหลาดใจกับตัวเองก็ได้ว่าอุ้ยคนอย่างฉันก็ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ข้อ13เกี่ยวข้องกับข้อเมื่อกี้เหมือนกันว่า ชีวิตเราล่ะค่ะทุกคนเราจะต้องตั้งเป้าหมายถ้าเราไม่มีเป้าหมายให้กับชีวิตเนี่ยชีวิตมันก็จะลอยๆใช่ไหมคะแล้วบางทีเราก็อาจจะฟุ้งซ่านบางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเราจะต้องก้าวไปยังไงค่ะทุกคนดังนั้นนะคะการตั้งเป้าหมายเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นเรารู้ว่าเราตื่นมาแต่ละวันเนี่ย เราตื่นมาเพื่ออะไรจะได้มีกำลังใจตื่นด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าชีวิตนี้ฉันไม่มีอะไรให้โฟกัสไม่มีอะไรที่ฉันอยากทำเลยเงี้ยก็ไม่อยากตื่นก็อยากจะนอนในที่นอนหรือว่าบางทีอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่มีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์อะไรในชีวิตเลยค่ะทุกคนแล้วเป้าหมายต่างๆที่เราตั้งค่ะทุกคนอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาได้นะคะเราตั้งเป้าหมายนี้เราทำไปมันไม่ work เราก็เปลี่ยนได้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องยึดติดกับเป้าหมายเดียวในชีวิตนะคะข้อ14นะคะมาถึงเรื่องการเงินกันบ้างนะคะถ้าใครติดหนี้หนักนะคะทุกคน เราจะต้องกล้าเผชิญกับสถานการณ์นะคะยอมรับกับตัวเองแล้วก็ เลิกที่จะใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายเพิ่มเติมหรือว่าต้องเปลี่ยนความคิดนะคะทุกคนว่าฉัน จะเลิกใช้จ่ายกับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือว่ายืมเงินคนอื่นนะคะเพราะว่าการยืมเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกที่ถาวรนะคะดังนั้นหันหน้าเข้ากับปัญหาเขียนหนี้ทั้งหมดที่เรามี หาวิธีการแก้ปัญหาจะหาออนไลน์จะไปเรียนคอร์สใหม่หรือว่าอาจจะถามคนรอบข้างที่เขาเก่งเรื่องการเงินนะคะเราต้อง กล้าเผชิญกับปัญหานั้นนะคะทุกคนและลดค่าใช้จ่ายรายเดือนต่างๆนะคะแล้วก็ หันมาเจรจาหนี้นะคะหรือว่าอาจจะรวมหนี้หรือว่าอาจจะค่อยๆปลดหนี้ไปทีละบล็อกแล้วก็หารายได้เพิ่มนะคะข้อ15นะคะก็ <laughs> ข้อ15พลาดไม่ได้นะคะก็คือเราต้องวางแผนการใช้เงินค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะใช้เงินไม่ได้นะคะแต่เราควรจะกำหนดว่าเงินที่เรามีเนี่ยเราจะต้องใช้กับอะไรบ้างทรายเพิ่งได้เรียนคอร์สการเงินกับโค้ชหนุ่มนะคะแต่ตอนนี้ยังเรียนไม่จบเนาะแต่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างจากสิ่งที่เคยรู้มานะคะก็คือว่าการที่เราจะทำงบรายรับรายจ่ายเนี่ยเราควรที่จะทำ6เดือนถึง1ปีล่วงหน้านะคะแล้วก็ รายรับแต่ละเดือนเนี่ยแล้วรายรับที่เราจะกรอกเนี่ยอาจจะเป็นรายรับค่าเฉลี่ยนะคะสำหรับคนที่รายได้ไม่แน่นอนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นรายรับขั้นต่ำที่เราสามารถใช้เพียงพอได้แต่ละเดือนนะคะแล้วก็เขียนเงินฝากที่เราจะฝากแต่ละเดือนเงินลงทุนต่างๆแล้วก็รายจ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่ารถแล้วก็รายจ่ายผันแปรต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรต่างๆเราจะต้องเขียนเพราะว่าถ้าเราไม่เขียนเราก็จะไม่รู้ว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราใช้เงินไปกับอะไรบ้างแล้วถ้าเราเขียนเรารู้ว่าเดือนนี้ถ้าฉันติดลบเนี่ยเราควรจะไป เปลี่ยนแปลงการใช้เงินเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นบวกเราก็จะได้ดีใจว่าสถานการณ์การเงินเราเนี่ยไม่ได้แย่นะดีนะถ้าเราไม่จัดการการเงินนะคะเดี๋ยวเงินจะมาจัดการชีวิตเราค่ะทุกคนแล้วนอกจากนี้นะคะเราควรจะมีปฏิทินด้วยว่า เรามีรายจ่ายเราต้องจ่ายใคร เท่าไหร่ที่ไหนวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะลืมนะคะแล้วก็บางคนอาจจะตั้งการจ่ายเงินอัตโนมัติเก็บเงินอัตโนมัติเลยก็ได้เราจะได้ไม่ต้องลืมออมนะคะแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องลืมที่จะจ่ายหนี้เพราะว่าบางทีการที่เราจ่ายหนี้ช้าเนี่ยเราอาจจะโดนปรับเสียเงินไปอีกนะคะทั้งที่เงินก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ
ข้อ16ข้อสุดท้ายนะคะทุกคนใจไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> พูดหมดแล้ว ก็ มีนิดนึงนะคะว่าการใช้ชีวิตของเราอะค่ะทุกคนอย่าลืมที่จะทำอะไรที่เราชอบทำอะไรที่ทำให้เรามีความสุข enjoy นะคะบางคนอาจจะเป็นการเล่นกีฬาบางคนอาจจะเป็นการไปชิมอาหารต่างๆบางคนอาจจะกินส้มตำอย่าลืมที่จะทำกิจกรรมพวกนี้จะได้ทำให้เรารู้สึกว่าฉันทำงานหนักมานะฉันก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสนุกฉันก็ได้มีเวลาได้มีความสุขแล้วก็จอยกับชีวิตนะคะและอีกนิดนึงนะคะเกี่ยวกับ passion หรือว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่รักนะคะบางทีบางคนเขาก็ไม่รู้นะคะทุกคนว่าสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาอยากทำคืออะไรบางคนโชคดีหน่อยมีพรสวรรค์แล้วมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เขารักนั่นก็ดีไปแต่สำหรับคนส่วนใหญ่ไม่รู้อะค่ะทุกคนว่าสิ่งที่เราชอบทำคืออะไรแต่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องออกไปทำก้าวออกไปทำเราอยากเป็นอะไรเราอยากเก่งอะไรเราอยากจะทดลองว่าเราจะเก่งด้านไหนเราต้องออกไปทำค่ะทุกคนการที่เราได้ทำบางสิ่งบางอย่างในระยะเวลานานๆเราได้ทุ่มเทใช้เวลาลองผิดลองถูกเนี่ย อาจจะทำให้เราเนี่ยเก่งในด้านนั้นแล้วก็เจอตัวตนเจอ passion ในด้านนั้นนะคะ passion เนี่ยไม่ได้เป็นคำนิยาม ปลายทางค่ะทุกคนแต่มันเป็นการเดินทางไปเจอ passion นะคะ โอเคค่ะทุกคนครบ16ข้อแล้วนะคะทรายก็หวังว่าการคุยชิวๆแบบนี้ก็จะทำให้ทุกคนมีกำลังใจมากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าใครได้เรียนรู้อะไรที่แตกต่างจากที่ทรายได้พูดไปนะคะก็เขียนในคอมเมนต์ได้เลยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Penpisut Story ค่ะบ๊ายบาย